เจ็ดสิ่งต้องระวังทำผมร่วงเป็นกระจุก นี่เราป่วยหรือร่างกายเปลี่ยนไป ทำไมผมถึงร่วงเยอะขนาดนี้ มาตามหาเหตุผลและรีบแก้ไข ก่อนจะไม่เหลือผมให้ดูแลกันนะคะ สวัสดีค่ะ จินจากเพจ Healthy Mission เพจที่จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้สาระดีๆ ที่ส่งเสริมสุขภาพและความงาม เพื่อนๆ คนไหนมีปัญหาผมร่วงเป็นกระจุกกระจุกกันบ้างไหมคะ ปัญหานี้น่าจะทำให้เพื่อนๆ หลายๆ คนเป็นกังวล และกลัวว่าผมจะบางลงจนกลายเป็นคนหัวล้าน แต่จริงๆ แล้วการหลุดร่วงของเส้นผมอาจจะมีปัจจัยมาจากหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ซึ่งหากเพื่อนๆ แก้ไขได้ที่ต้นเหตุได้อย่างถูกต้อง ก็จะช่วยลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมได้ในทันที ในวันนี้จินจะขอแนะนำถึง เจ็ด ปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้ผมของเพื่อนๆ ร่วงเป็นกระจุก มาร่วมกันเรียนรู้และปิดช่องว่างของปัญหานี้กันดีกว่าค่ะ หนึ่ง ทำผมบ่อยไป แฟชั่นของการทำสีผม ดัดผมหรือยืดผม ยังคงเป็นไปตามเทรนด์โลก และคงไม่ผิดอะไรที่เราอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคตัวเอง แต่ทุกๆการทำผมจำเป็นจะต้องมีการใช้สารเคมีหรือสีสังเคราะห์ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละที่ทำให้ผมของเราหลุดร่วงเป็นกระจุกได้ ยิ่งถ้ามีการใช้ความร้อนร่วมด้วย ก็ยิ่งจะส่งผลให้เส้นผมอ่อนแอลงมากกว่าเดิม และเกิดเป็นปัญหาการร่วงของเส้นผมได้ง่ายขึ้น ดังนั้นถ้าเป็นไปได้จึงแนะนำให้พยายามเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้นไม่มากจนเกินไป เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยต่อเส้นผม ซึ่งก็จะช่วยลดอาการข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นจากการทำผมได้แล้วค่ะ สอง กินยาบางชนิด การใช้ยาบางชนิดเพื่อรักษาโรคบางโรค อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงในรูปแบบของการหลุดร่วงของเส้นผมได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ยาฆ่าเชื้อ ยารักษาสิว หรือยาคุมกำเนิด เนื่องมาจากยาเหล่านี้จะมีตัวยาบางอย่างที่มีผลต่อต่อมไขมันที่หนังศีรษะทำให้วงจรของเส้นผมเจริญเติบโตช้าลง และเกิดปัญหาผมร่วงได้ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆหยุดใช้ยาปัญหาก็จะค่อยๆลดลง และถ้าจะให้ดีก็ควรปรึกษาถึงผลข้างเคียงให้ชัดเจนก่อน หรือเลือกยาที่มีผลข้างเคียงน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ สาม สระผมแล้วเข้านอนเลยเพื่อนๆบางคนที่ผมยาวอาจจำเป็นจะต้องมีการสระผมบ่อยๆ และต้องใช้เวลามากพอที่จะเป่าผมให้แห้ง ซึ่งถ้าเพื่อนๆขี้เกียจรอให้ผมแห้ง และเข้านอนทั้งๆที่ผมยังเปียกชื้นอยู่ จะเป็นตัวการทำให้ผมร่วงง่ายๆ แบบไม่รู้ตัว การกระทำแบบนี้จะทำให้เกิดปัญหาเชื้อราบนหนังศีรษะเกิดรังแค หรือความระคายเคือง และเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดภาวะผมร่วงได้ง่าย ดังนั้นจะเป็นการดีกว่าถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะเป่าผมให้แห้งสนิทก่อนที่จะเข้านอน อย่าให้ความชื้นสะสมบนหนังศีรษะ ก็จะช่วยถนอมเส้นผมไม่ให้หลุดร่วงได้ง่ายๆแล้วค่ะ สี่ หวีผมแรงๆในขณะที่ผมเปียกนี่เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่ทำให้ผมร่วงมากขึ้นกว่าเดิม เพราะบางคนเลือกที่จะหวีผมหลังจากที่สระผมเสร็จใหม่ๆ แต่รู้ไหมคะว่าการนำเอาหวีมาสางผมที่พันกันให้หลุดออกในตอนที่ผมเปียกมา จะยิ่งเป็นการทำลายเส้นผม และทำให้ผมร่วงง่ายขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากในช่วงเวลานี้เส้นผมจะอ่อนแอ และการหวีผมอาจจะทำให้ผมหลุดร่วงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นคงจะเป็นการดีกว่าหากเพื่อนๆเช็ดหรือเป่าผมให้แห้งก่อน จึงค่อยหวีผม ก็จะช่วยลดปัญหาผมร่วงที่เกิดขึ้นได้แล้วค่ะ ห้า ฮอร์โมนเปลี่ยน ผู้หญิงจะมีฮอร์โมนเพศที่มีผลต่อหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต เมื่อฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คืออาการผมร่วง โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในช่วงที่เรามีการตั้งครรภ์คลอดบุตรหรือในวัยหมดประจำเดือน การที่ฮอร์โมนแปรปรวนอาจจะส่งผลให้เกิดอาการผมร่วงได้ในชั่วคราว แต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะคะ เพราะหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาที่ฮอร์โมนแปรปรวนไปแล้วจำนวนเส้นผมที่ร่วงก็จะลดลง และมีเส้นผมที่งอกขึ้นมาใหม่แทน หากเรามีการดูแลอย่างต่อเนื่อง หก ความเครียดหรือปัญหาทางจิตเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาการผมร่วงอาจเกิดขึ้นมาจากความเครียดที่มากจนเกินไป หรืออาจเพราะมีเหตุการณ์ใดๆที่มากระทบกระเทือนจิตใจ จนทำให้เกิดปัญหาผมร่วงชั่วคราว ผมที่ร่วงในลักษณะนี้จะกลับมาเป็นปกติเมื่อเราปลดปล่อยความเครียดให้หายไป ผมใหม่ก็จะงอกขึ้นมาแทนที่ เว้นแต่ว่าเพื่อนๆจะมีอาการชอบถอนผมตัวเอง หรือไม่สามารถหยุดการดึงผมของตัวเองได้ ซึ่งหากเป็นแบบนี้จำเป็นจะต้องไปปรึกษาจิตแพทย์เพื่อหาวิธีในการหยุดพฤติกรรมดังกล่าว และทำให้กลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง เจ็ด สูบบุหรี่สูบบุหรี่ไม่ได้เป็นปัญหาแค่เรื่องปอดเท่านั้น ไม่ว่าเพื่อนๆจะสูบบุหรี่ม้วนหรือบุหรี่ไฟฟ้า หากร่างกายได้รับสารนิโคตินในบุหรี่มากเกินไป สูบไปสูบมา ผมอาจจะร่วงหมดหัวได้เลยนะคะ เพราะนิโคตินในบุหรี่มีฤทธิ์ในการหดเส้นเลือด รวมถึงเส้นเลือดที่ส่งอาหารไปเลี้ยงรากผม ทำให้รากผมไม่แข็งแรง และกลายเป็นปัญหาของการหลุดร่วงได้ง่ายๆ ดังนั้นถ้าไม่อยากผมร่วงเป็นกระจุก ต้องหยุดสูบบุหรี่ตั้งแต่วันนี้ แล้วผลลัพธ์ดีๆจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ จินขอสรุปอีกครั้งนะคะว่า เจ็ด ปัจจัยจะทำให้เพื่อนๆผมร่วงเป็นกระจุกมีอะไรบ้าง หนึ่ง ทำผมบ่อยไป สอง กินยาบางชนิด สาม สระผมแล้วเข้านอนเลย สี่ หวีผมแรงๆขณะผมเปียก ห้า ฮอร์โมนเปลี่ยน หก ความเครียดหรือปัญหาทางจิต และ เจ็ด การสูบบุหรี่จะเห็นได้ว่าปัจจัยทำให้ผมร่วงนั้นมีมากมาย ตั้งแต่ปัจจัยภายในไปจนถึงปัจจัยภายนอก แต่หากเพื่อนๆสามารถควบคุมปัจจัยต่างๆเหล่านี้ได้ดี ก็จะช่วยลดปัญหาของอาการผมร่วงได้ รวมไปถึงเพื่อนๆควรเลือกรับประทานโปรตีนให้เพียงพอ เพื่อช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผม เท่านี้ก็จะช่วยทำให้มีผมงอกใหม่ขึ้นมาแทนผมเก่าที่หลุดร่วงไป และไม่ต้องกังวลใจกับปัญหาร่วงอีกต่อไปแล้วค่ะยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความสวยงามอีกมากมาย ที่เราพร้อมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้รู้และดูแลตัวเองไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Healthy Mission ทั้งใน Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่เต็มไปด้วยสาระ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่เพื่อนๆรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ